ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่ข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยนะคะเมื่อค่ายนาดาวบางกอกค่ะได้ออกมาประกาศขอยุติทุกบทบาทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตซีรีส์ละครรวมถึงผลงานเพลงด้วยค่ะ โดยวันนี้ สิบ พฤษภาคม ยงทรงยศสุขมากอนันต์กรรมการผู้จัดการบริษัทนาดาวบางกอกจำกัดได้ออกแถลงการสำคัญประกาศยุติบทบาทเป็นบริษัทพัฒนาและดูแลศิลปินรวมถึงการเป็นผู้ผลิตซีรีส์ละครหรือผลงานเพลงต่างๆตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในแถลงการระบุนะคะว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีของนาดาวบางกอกหน้าที่หลักๆของพวกเราคือการพัฒนาและดูแลศิลปินโดยมีความตั้งใจในการค้นหาพัฒนาและการดูแลให้เกิดนักแสดงหรือศิลปินที่มีความสามารถมีคุณภาพในทุกด้านเพื่อที่จะเป็นทางเลือกใหม่ๆและสร้างความหลากหลายให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยโดยมีงานเสริมที่ตามมาคือการผลิตซีรีส์ละครและผลงานเพลงซึ่งเกิดขึ้นเพื่อสร้างงานและสร้างโอกาสให้กับนักแสดงหรือศิลปินในสังกัดได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นและเป็นพื้นที่ฝึกฝนฝีมือและประสบการณ์ในส่วนนี้ค่ะทำให้เราได้มีโอกาสสร้างคนทำงานเบื้องหลังรุ่นใหม่ๆตามมาอีกด้วย ล่าสุดนะคะทางด้านนักแสดงหนุ่มพีทพัชระก็ได้ออกมาโพสต์ถึงความรู้สึกหลังทราบข่าวดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยภาพย้อนอดีตเมื่อครั้งยังเป็นนักแสดงในสังกัดนะคะพร้อมกับแคปชั่นบรรยายว่าดีใจที่เคยได้มาอยู่นาดาวบางกอกยังจำได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีกันแค่ไม่กี่คนห้องเวิร์กช็อปกับห้องแคสติ้งยังอยู่ที่ชั้นสองแต่ในวันนี้เติบใหญ่จนเป็นบ้านทั้งหลังมีห้องประชุมใหญ่โตมีทีมนักแสดงทีมงานมากมายถึงจะใหญ่ขึ้นยังไงแต่ความอบอุ่นความรักของพี่น้องนาดาวก็ยังคงเหมือนเดิมเสมอขอบคุณที่นาดาวให้โอกาสผมทำให้ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดีได้ทำอะไรที่สนุกสนุกมีประสบการณ์ที่ดีวันนี้ได้ยินข่าวการยุติบทบาทของนาดาวก็ใจหายแต่ความสัมพันธ์และความรักต่อกันยังคงมีอยู่และจะคงอยู่ตลอดไปรักนาดาวเสมอจากนักเรียนนดบรหัส ห้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์ ปัจจุบันนะคะนาดาวบางกอกมีศิลปินนักแสดงที่ดูแลอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด คนค่ะทั้งซันนี่สุวรรณเมธานนท์เต๋อฉันทวิทย์ต่อธนภพโอบอบนิธิตัวเศรษฐวุฒิสกายวงระวีแบงค์ทิติบิวกินพุทธิพงศ์พีพีกฤษกัปตันชลธรไอซ์พาลิสและอีกมากมายค่ะด้านผลงานที่สร้างชื่อเสียงเรื่องแรกนะคะก็คือซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นค่ะที่ออกอากาศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะนำแสดงโดยพีทพัชระไมเคิลศิรชัดกันชุนหวัฒน์ต่อธนภพม้าจุฑาวุฒิแพตตี้อังสุมาลินปันปันสุทัตตาก้าวสุภัสราฝนสนันทชัดและก็ยังมีฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสองซีซั่นสาม The Final Season ตามออกมาอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีละครดังมากมายค่ะอย่างเลือดข้นคนจาง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉินแปลรักฉันด้วยใจเธอภาคหนึ่งและสองและก็ยังมีผลงานที่การันตีด้วยผลรางวัลอีกมากมายเลยละค่ะ